วันนี้ก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อย ร่างกายไม่สมบูรณ์ มันก็เลย ระบายท้อง ตั้งแต่เช้า ออกไปบิณฑบาตไม่ได้ หลวงพ่อออกไปบิณฑบาตไม่ได้ เวลานี้ก็ดีแล้ว มันนั่งคอยเอาที่นี่ก็แล้วกัน เขาเรียกว่า สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง ญาติโยมก็ใส่บาตรกัน พระสงฆ์ก็บิณฑบาต ดูสวยงาม แบบนี้เขาเรียกว่าแบบสวยงาม สวยงาม ตามธรรมตามวินัย สวยงามเขาเรียกว่าที่กัลยาณังงามในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณังงามในที่สุด พระพุทธศาสนานี่ซึ่งแสดงถึงความงาม ความงามก็คือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การก่อเรื่อง ต่างๆนั้น เมื่อเป็นการที่ทำให้ เกิดความทุกข์ ย่อมเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดความลำบากใจ ส่วนการมาทำบุญนั้น เรามาทำด้วยความสบายใจ เมื่อวานนี้ฝนตก วันนี้ฝนไม่ตก ก็ เราก็สะดวกสบายขึ้น เมื่อวานนี้ หลวงพ่อตากฝน เราก็ไม่เคยตากฝนเหมือนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตากฝนตั้งแต่ แถวต้นจนกระทั่งถึงสุดท้าย ตามปกติถ้าหากว่า หลวงพ่อตากฝนขนาดนี้แล้วมันต้องเป็นไข้อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์ แต่ว่าคราวนี้ไม่เป็นอะไรเลย ก็แสดงว่า ร่างกายนี่ ได้ดีขึ้นมาตามลำดับดีกว่าเก่า มีความ ต้านทานได้ดีกว่าเก่า ก็ ดีแล้วที่หลวงพ่อมีร่างกายดีกว่าเก่า ก็เพราะหมอ โรงพยาบาลกรุงเทพ ได้ ดูแล ได้ตรวจ ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ หมอจะตรวจได้ ร่างกายก็เลย ดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็เมื่อร่างกายดีขึ้นมาแล้ว ก็สามารถพูดธรรมะได้ อธิบายธรรมะได้ เพราะว่า เวลานี้ เรากำลังดำเนิน งานครุสาสมาธิ สอน พระ ให้ มี ความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของสมาธิ ให้กว้างขวางยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าสมาธิ ได้มีการกระจายออกไปกว้างขวางยิ่งขึ้นนั้น จะทำให้ ความสงบของใจของผู้คนทั้งหลายเกิดขึ้น เมื่อจิตใจสงบแล้วทุกอย่างก็สงบตามไปด้วย เพราะว่าจิตใจฟุ้งซ่าน คนมีสติมีปัญญา มีเป็นนักปราชญ์ แต่จิตใจฟุ้งซ่าน มันก็นำไปในทางที่ผิดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เรื่องของสมาธิ จึงเหมาะแก่คนทุกชั้น ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มสาวไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าผู้ที่จะรับผิดชอบการงานต่างๆจำเป็นที่จะต้องอาศัยสมาธิ เพราะว่าสมาธินี่ทำให้จิตหยุด ตามปกติแล้วจิตของคนเรานี่จะแล่นไปอยู่ไม่รู้จักหยุด เมื่อไม่รู้จักหยุดแล้ว มันก็เกิดการเสียกำลัง เมื่อเสียกำลังแล้วก็ควบคุมไว้ไม่อยู่ เพราะฉะนั้น การทำสมาธิจึงเป็นประโยชน์มหาศาล หลวงพ่อจึงได้ สร้างหลักสูตรขึ้น เพื่อที่จะให้พระทั้งหลาย ได้ความรู้ในเรื่องของสมาธิให้มากขึ้น นำไปแนะนำสั่งสอนญาติโยม ให้เข้าใจข้อเท็จจริงว่า สมาธิได้ทำประโยชน์อะไรแก่สังคมบ้าง คนเราทุกคนต่างก็มีจิตใจ คนเราทุกคนก็อยากจะมีความเป็นอิสระ แต่ความอิสระนั้นมันต้องมีอยู่ในขอบเขตที่ว่า มี สติ มีสติแล้วก็จะได้มีปัญญา ทีนี้ เมื่อจิตของเราไม่เป็นสมาธิ เมื่อจิตไม่เป็นสมาธิ มันก็ไม่เกิดสติ เมื่อไม่เกิดสติมันก็ไม่เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นสมาธิจึงเป็นหน่วยงาน ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก หลวงพ่อจึงได้เน้นหนัก การสอนสมาธิเป็นเรื่องใหญ่ ทีนี้สำหรับพระ ภิกษุในพุทธศาสนานี้ ท่านมีโอกาส เพราะว่าไม่ได้มีกิจการงานอะไรมาก ท่านก็มีโอกาสที่มีเวลา ที่จะมาศึกษา เรื่องของสมาธิ ให้กว้างขวางยิ่งขึ้นนำไปสอนญาติโยม หลวงพ่อจึงจัดหลักสูตรครุศาสมาธิ 49 วัน หมายความว่า 49 วันนี้ได้ย่อ มาจาก 6 เดือนให้เหลือ 49 วัน เพื่อให้เหมาะ เพราะว่าการที่พระภิกษุทั้งหลาย มาประชุมกัน มากมาย ก็จำเป็นต้องมี ที่อยู่จำเป็นจะต้องมีอาหารจำเป็นจะต้อง มีปัจจัยสี่เพื่อที่จะ อยู่กันได้ ทีนี้500ก็ไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้น จึงเป็นหน้าที่ ของญาติโยมที่มีศรัทธา หลวงพ่อก็ดีใจที่ว่า ญาติโยมได้มีศรัทธา ถวายอาหารบิณฑบาตกันตลอด เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็จะทำให้ หลวงพ่อมี กำลัง ปัญญา ถ่ายทอด ความรู้ให้กับพระสงฆ์ทั้งหลาย พระสงฆ์ทั้งหลายก็จะนำความรู้เหล่านี้ นำไปถ่ายทอด ให้แก่ญาติโยมอีกทีหนึ่ง มันก็เป็นการถูกต้อง เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายที่มา กันในที่นี้ ก็ถือว่าเป็นเจ้าศรัทธากันทั้งนั้น บริจาคกันมากบ้างน้อยบ้างตามศรัทธา ก็เป็น อาหารเป็น เครื่องบริโภคให้แก่พระภิกษุ ได้มี กำลังวังชา เพื่อที่จะได้ น้อมรับเอาซึ่งพระธรรมเทศนา หลวงพ่อก็จะมีกำลังวังชา ที่จะ แนะนำสั่งสอน ในความรู้ของเรื่องของสมาธิ เพราะว่า ถ้าหากว่า สมาธินี้ขยายกว้างออกไปมากเท่าไร ก็จะเป็นคณะที่มีเหตุผล เพราะสมาธิที่เราทำเนี่ย เราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อให้ได้พลังจิต พลังจิตนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง พลังจิตมันเกิดขึ้นได้จากการทำสมาธิ เขาเรียกว่าสัมมาสมาธิ เมื่อพลังจิตเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย พลังจิตนี่จะเข้ามาควบคุมจิตใจของเราได้อีกทีหนึ่ง เมื่อจิตใจของเราได้รับการควบคุม มันก็ไปในทางที่ เดินไปในทางที่ถูกต้อง ถ้าหากว่าไม่ได้รับความควบคุมมันก็เหมือนเด็ก เด็กไม่ได้รับความควบคุมดูแลจากผู้ใหญ่ เดี๋ยวก็พลัดตกบ้านเดี๋ยวก็พลัดตกน้ำเดี๋ยวก็ตายกัน แต่ว่าอาศัยผู้ใหญ่ประคับประคองเด็กก็โตขึ้นมา ไม่เป็นอันตราย ก็เพราะว่าผู้ใหญ่มีสติมีปัญญา มีความรักลูก แล้วก็ดูแล จนกระทั่งใหญ่โตขึ้นมานี่ ทีนี้จิตใจของคนเรานี่ท่านก็เปรียบเหมือนเด็ก เราจะต้องมีสติเป็นเครื่องควบคุม เอาไว้ ถ้าไม่สติไม่ควบคุมเอาไว้แล้วมันจะแล่น ไปหาไอ้ทางที่ไม่ดี เพราะว่าเวลาที่จะทำความดีนี่มันเหมือนกับกิ้งโคกขึ้นภูเขา ลำบากแท้ๆแต่เวลาเอาโคกลงภูเขาเนี่ยมันไม่ต้องออกแรงอ่ะปล่อยมือก็ไปเลย เนี่ยและจิตของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราปล่อยไปแล้วก็มันก็ไปเลย สิ่งที่ ไม่ดีนั้น คอยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการทำจิตสมาธินี่จึงเป็นเรื่องที่มาควบคุมที่ต้นตอ ของความเสียหาย เมื่อเราควบคุมไม่ได้แล้ว ความสุข ความเจริญ มันก็เกิดขึ้นในสังคมต่อไปข้างหน้าอย่างนี้เป็นต้น วันนี้มันก็เป็นวันที่ แปลกประหลาดแล้ว เพราะว่า ร่างกาย มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ตายท้อง สวดมนต์อยู่ดีๆกำลังสวดมนต์ แม่ปวดท้องขึ้นมาทันทีวิ่งแจ้นเลย นะ โอ้ยกลับออกมาจากส้วมไม่ทันไปบิณฑบาตไม่ทัน เลยขอยกเว้น1 วัน โยมคงไม่ว่าอะไร